เราก็อยากเห็นว่าบวชมาแล้วไม่เป็นพระอรหันต์เลย เรานี่ซัดนี่อยู่ป่าอยู่เขาตั้งแต่ปี41นั่นเรามานี่ปี45เราก็ยังไม่ได้เห็นอรรถเห็นธรรมอะไรอยู่นี่ เขาว่าบวชปั๊บเขาเป็นพระอรหันต์กันหมดแล้ว นั่นมันหันหาอะไรเฮ้ หันหาอะไรก็พี่นาดูเอานะเดี๋ยวจะบอกว่าเรามาจากเจ้าหมู่คณะอีกนั่น พระอรหันต์นี่สิกขาลาเพศ มีเหลือพระอรหันต์สิกขาลาเพศ หลวงพ่อก็จะถามแม้แต่โสดาบันนี่ ก็ไม่มีคำว่าออกจากคุณพระรัตนตรัยอีกแล้วที่บวชแล้วไม่เห็นว่าสิกขาลาเพศนี่เหมือนพระอานนท์หรือจะเอาอยัางไง นี่บอกกับว่าหลวงพ่อไปหลวงพ่อน้อยไปเรียนใหม่อีกนั่นเลย เงินทองก็ไม่เคยจับ ขุดดินดาหญ้าก็ไม่เคยจับเพราะเรียนจบแล้วที่ใจ พระพุทธเจ้าบัญญัติยังไงเราเอาอย่างนั้น ไม่มีคำว่าแปรหาอยู่หากิน นี่ขอให้หมู่คณะครูบาอาจารย์เข้าใจด้วยนะนี่จะบอกว่าเรามาจากจ้วงหมู่คณะอีกนะนี่สถานที่มหามงคลป่านนี้หลวงปู่ก็ยังไม่อยู่ พอมาถึงนี่ก็โอ้มันก็เงียบสงบงบเงียบดี สมัยก่อนก็มีศาลาหลังเดียวเตี้ยๆนี่หลังนี้นะ ก็ลงครัวหลังข้างหน้าแค่นั้นเอง แล้วก็เข้าท่า ไม่เป็นภาระ นั่น เห็นไหมล่ะไม่เป็นภาระในการดูแลรักษายุ่งเหยิงวุ่นวาย นั่นแต่สถานที่มีในการดูแลรักษามากๆและสถานที่ก่อสร้างพระพุทธองค์ก็ทรงห้าม ไม่เหมาะแก่การทำจิตภาวนา เห็นไหมล่ะ อันนี้มันก็ต้องการเดี๋ยวก็ไปสู่ศาลาหลังนั้นเดี๋ยวก็ไปสู่ศาลาหลังนี้อยู่นั่น แล้วก็มาพอดี พออยู่ได้แต่ก็ไม่คิดที่จะจำพรรษา นั่นแหละ ไม่คิดจะจำพรรษานะ มาตามหมู่ตามพวกเฉยๆก็คิดว่า มาเที่ยวแล้วก็จะเดินขึ้นเหนือจะไปจำพรรษาอยู่ทุ่งใหญ่นเรศวร เหมือนที่เราตั้งปณิธานไว้เจตนาไว้เพราะเราชอบอย่างนั้น อยู่รูปเดียวตามป่าตามเขาเรามีความสุขเพราะนั่นคือสถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงาม เวลาบวชก็ไล่เขาไปในป่านู่น ไม่ได้ไล่ให้พระมาอยู่วัดวารามนี่ ไม่ได้ ไล่ให้พระมาก่อสร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่หรือจะเอายังไง ใครเรียนจบหรือใครเรียนไม่จบก็พิจารณาเอาที่ นี่จะไล่หลวงพ่อน้อยไปเรียนใหม่อีกมีเหลือพระพุทธเจ้าสร้างวัดมีแต่พระนางวิสาขาสร้างถวาย เศรษฐีกรุมพีผู้มั่งคั่งราชาพระมหากษัตริย์สร้างถวายผมก็จำพรรษา มากหน่อยก็อยู่ที่นี่ที่สองวัดนี่ก็มี บุพาราม ของพระนางวิสาขาและก็เชตวันมหาวิหารของปิณฑิกเศรษฐี นอกนั้นก็จำพรรษาแต่ว่าก็ไม่ได้มากไม่ได้หลายปี นั่นแหละเดี๋ยวนี้ศึกษาดูนะ ก็ไม่มีว่าพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์สร้างวัดนี่นะหรือยังไง เดี๋ยวจะบอกไล่หลวงพ่อน้อยไปเรียนใหม่อีก และก็ไม่มีคำว่าพระพุทธเจ้าจะจับจ่ายใช้สอยเงินทอง ไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าใช้โทรศัพท์ออกเฟซออกลิงออกไลน์นี่หรือจะว่าไง หรือจะเอายังไง นี่ว่ากำลังไปเรียนใหม่หลวงพ่อน้อย นะว่ามาจับจ้วงหมู่คณะ ตำหนิว่าหมู่คณะจับเงินจับทองว่าหมู่คณะขุดดินดาหญ้าว่าหมู่คณะขับรถเล่น ว่าหมู่คณะกินเหล้าว่าหมู่คณะออกเฟซออกลิงออกไลน์แซดจีบสาว ใครไปเรียนใหม่เอาพี่นะเอา ไปจากจีดีแก้วเข้าใจนะลูกนะลูกไม่ได้ผิดหรอก คำพูดของลูกนั้นคำพูดเพื่อปกป้องพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคงจะมีอยู่หลายรูปในประเทศไทย แต่ท่านก็ยังไม่ได้ออกมาเพราะยังไม่ถึงขั้นวิกฤต หลวงปู่นี่ไม่คิดจะออกนะลูกนะ เราต้องหลบตัวหลบซ่อนตามป่าตามเขาตั้งแต่ปี41แล้ว พอมาอยู่นี่ปั๊บเห็นเหตุมหัศจรรย์เกิดขึ้น อุ้ยในบุญเราหนอบุญเราหนอไม่เคยพบไม่เคยเห็นว่าจะเจอสิ่งที่มหัศจรรย์ในพระพุทธศาสนาอยู่ที่วัดป่าวิเศษชัยรามแห่งนี้แห่งนี้ว่ะ แต่ไม่ใช่วิสัยนี่ไม่ใช่เจตนาของหลวงปู่ที่จะมาอยู่วัดวาอารามเป็นครูเป็นบาของใครนี่ดู ออกเฟซออกลิงออกไลน์ว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษเป็นผู้เลิศผู้ประเสริฐไม่มีนี่อันนี้ลูกเขาขอแล้วขออีกนี่ เขาเป็นคนทำกันแล้วจะรู้ได้ไง เทแล้วเราก็คือจบตรงนั้น ไม่ใช่วิสัยของเราที่ไปยุ่งเหยิงกับทางโลก แต่เห็นความเสื่อมของศาสนา ของธรรมของวินัยเห็นหมู่คณะเห็นครูบาอาจารย์เห็นเราอุบาสกอุบาสิกาฆ่าพระพุทธเจ้าคือฆ่าธรรมฆ่าวินัยหลวงปู่เป็นลูกที่ดีก็ทนไม่ได้ ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะ ถ้าประจักษ์สิริแก้วนี่เห็นคนฆ่าพ่อแม่ของตัวเองลูกจะมีความรู้สึกยังไง ถ้าเป็นคนดี เมื่อไม่สามารถที่จะหลบหลีกลี้หนีเข้าป่าได้ด้วยวิบากกรรมก็จำเป็นต้องสู้ไม่ใช่เหรอลูก แต่สู้แบบลูกเจ้ากตัญญู ด่าที่ใครจะด่าใครจะว่าใครจะฆ่าหลวงปู่ยอมหมดนะลูกนะ เพราะสิ่งที่ถูกต้องตามธรรมตามวินัยก็ต้องถูกต้องตามธรรมตามวินัยอยู่อย่างนี้สืบสืบสืบไป ไม่ใช่ว่ามีแต่พระอรหันต์บวชมาแล้วเป็นพระอรหันต์หมดทำลายหลักธรรมหลักวินัย อย่าไปว่าเพราะนั้นจะตกนรกนะหลวงพ่อน้อยว่าเห็นไหมล่ะสัตว์เรานะ ก็ให้มันรู้ไปใครเป็นคนตกนรกกันแน่ ผู้ประมาทพระพุทธเจ้าหรือว่าผู้เคารพพระพุทธเจ้า หลวงปู่ก็จะถามลูกเลย จะบอกว่าเราประมาทจับจ้วงหมู่คณะครูบาอาจารย์มันเป็นหน้าที่ของพวกเราชาวพุทธที่ต้องปกป้องรักษา หรือจะเอายังไงลูก ไอ้พวกเครื่องรางของขลังเป็นผู้พิเศษ พระพุทธเจ้าบัญญัติเลยลูก ขณะพระพุทธเจ้าฤทธิ์เดชระดับไหนล่ะ แยกร่างแยกกายได้เท่าไหร่ล่ะเป็นหลายพันรูปนั่นเป็นหลายพันองค์นั่น เห็นไหมล่ะ แม้แต่พระจุลปันถกนี่ เวลาแยกร่างได้เท่าไหร่พันร่างโน่น ไม่เห็นว่าแต่ละรูปแต่ละองค์สร้างเครื่องรางของขลังนี่ ก็เรียนจบแล้วจะให้หลวงปู่ไปเรียนใหม่ทำไม หลวงปู่ก็จะถาม หรือจะเอายังไงล่ะ เรียนจบด้วยความเคารพไม่มีคำว่าประมาทจาบจ้วงแม้แต่สิกขาบทเล็กๆน้อยๆไม่มีคำว่าเอาโทรศัพท์มาแนบหู โทรเสร็จหาผู้สาวจีบผู้สาว ออกเฟซตัวเอง เสร็จหาผู้สาว เป็นพระอรหันต์อย่างนั้นเลย มันหันหาอะไร หันหาผ้าถุงเขาไหม นั่นกูจะถามอย่างนี้แหละ เต็มโลกเต็มสงสาร ลูกจะลงไหมล่ะลูก ประจักษ์ศิริแก้วลูกลงเหรอ ฆราวาสญาติโยมผู้เป็นคนดีย่อมมีอยู่นะลูกนะ อุบาสกอุบาสิกาผู้ที่เป็นคนดีเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบย่อมมีอยู่นะลูกนะผู้ที่รู้บุญรู้บาปผู้เข้าใจเรื่องหลักธรรมหลักวินัย พระ ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในธรรมในวินัยก็มีลูกแต่หายากมากนะ ก็ดังที่ลูกเห็นนั่น ที่จะออกมานี่ไม่ได้ออกมาปกป้องหลักธรรมหลักวินัยนะ นั่นน่ะออกมาเพื่อทำลายหลักธรรมหลักวินัย แล้วก็ยังไล่ให้หลวงปู่หลวงตารูปนี้ไปเรียนใหม่ <laughs> เปผีไหมล่ะ หลวงปู่จะถาม นี่พวกเธอยังจับจ่ายใช้สอยเงินทองอยู่ยังกินข้าวทุกเวลาอยู่ยังขุดดินดาหญ้าอยู่ยังจะมาไล่หลวงพ่อน้อยไปเรียนใหม่อย่างนั้นเลย พ่อแม่ครูอาจารย์ผู้เลิศผู้ประเสริฐ ย่อมที่จะรู้ดีย่อมมีหูมีตาดี อุบาสกอุบาสิกาผู้ที่เป็นสัมมาทิฏฐิย่อมที่จะมีหูมีตาว่าใครผิดใครถูก จะให้หลวงปู่ถอยทับ กลับ ลงเหวลงบ่อ เข้าป่าหายเงียบไม่มีทางหรอกลูก ตราบใดที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่นี่ หลวงปู่ก็จะสู้อย่างนี้ใครจะด่าใครจะว่าใครจะฆ่าใครจะทำลายเราก็ยอมรับหมดนั่นแหละ มีแต่พระโมคคัลลายังถูกพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยฆ่าเพราะไปแย่งลาภสักการะเขานั่น เห็นไหมล่ะ